ในปัจจุบันผู้ชายหลายคนกำลังเผชิญปัญหาสุขภาพทางเพศโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นความอ่อนล้า ขาดความกระปรี้กระเปร่า หรือแม้แต่ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงส่งผลต่อชีวิตในห้องนอน แต่ยังกระทบต่อคุณภาพชีวิตโดยรวมอีกด้วย สาเหตุหลักมาจากอะไรเหรอครับ ความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอ อาหารการกินที่ไม่เหมาะสม และการขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย จากการศึกษาพบว่าผู้ชายที่มีปัญหาสุขภาพทางเพศ มักขาดสารอาหารสำคัญ เช่น สังกะสี วิตามิน บี และกรดอะมิโนบางชนิด แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร นอกจากการปรับเปลี่ยนชีวิตแล้ว การเสริมสารอาหารที่จำเป็นก็เป็นสิ่งสำคัญ และนี่คือเหตุผลที่ผมอยากแนะนำ VITA X for Men ครับ VITA X for Men ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทั่วไป แต่เป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สุขภาพทางเพศของผู้ชายโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ เช่นสารสกัดจากหอยนางรมจากญี่ปุ่น โสมเกาหลี และสมุนไพรล้ำค่าอื่นๆ VITA X for Men ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชาย เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างพลังงานให้กับร่างกาย ที่สำคัญ VITA X for Men ผลิตภายใต้มาตรฐานสากล ได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ สหรัฐ ฮาลาล และ จี เอ็ม พี จึงมั่นใจได้ในความปลอดภัยและประสิทธิภาพ ผมขอย้ำว่าการดูแลสุขภาพทางเพศไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นส่วนสำคัญของสุขภาพ การใส่ใจดูแลตั้งแต่วันนี้จะช่วยให้คุณมีสุขภาพชีวิตที่ดีในระยะยาวครับ VITA X for Men อาจเป็นก้าวแรกที่ช่วยให้คุณกลับมามีสุขภาพทางเพศที่แข็งแรง และมีชีวิตที่กระปรี้กระเปร่าอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่รับฟังนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้เลยครับ